สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่และก็ FC เก่าด้วยจ้ามาตามกันต่อมาลุ้นกันต่อกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่16 เดือน 4 เดือนเมษายนเนาะจ้ะ2568มื้อนี้เป็นวันพุธเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับรัฐบาลไทยสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรชุดท้ายสายด่วน 6 คู่เด่นเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน 6 คู่เด่นสูตรชุดท้ายมื้อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของที่ 1 เดือน 4 ที่ผ่านมาจากรัฐบาลไทยของเฮาสายด่วน 6 คู่เด่น ให้ตัวใดไปในก็เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะอธิบายให้ตามสูตรสรุปผลให้ตามสูตรเนาะจ้ะ ถูกก็ว่าเป็นถูกผิดก็ว่าเป็นผิดพลาดก็ว่าเป็นพลาดเนาะบ่ว่ากัน สำหรับ สายด่วน 6 คู่เด่นรัฐบาลไทยของเฮางวดที่แล้วให้เด่น 1 กับ 4 จ้ะวิ่งรูดพ้นเข้ามา6 8 7ล่าง3 6โอ้โหพลาดไปเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เบิดตัวสีออกเนาะจ้ะ บนก็คือแทบสีเลี่ยงกันมาเลยเนาะ6 7 8 6 8 7ว่าซั่นของเฮามี4 7เนาะจ้ะเข้ามา8 7สำหรับล่างนี่3 6 3 6โตเก่าอีกเนาะงวดก่อนเนาะจ้ะ งวดก่อนมา6 3ถ้าจำบ่ผิดงวดนี้มา3 6เบิดตัวสิออกช่วงนี้รัฐบาลไทยประหยัดเลขออกคักเนาะมาได้แต่ตัวเก่าๆเดิมๆเนี่ยผู้ใดล่ะสิไปตามตัวเก่าแล้วเนี่ย สำหรับ36ของเฮามี46จะถือว่าเสียแต้มเดียวตัวเน้นอีกต่างหากของเฮามี46เข้ามา36ค่ะพี่น้องจ๋า พลาดไป เบิดตัวสิออกคักเนาะมาตัวเก่า วันที่16เดือน4มื้อนี้ตามต่อจะลุ้นกันต่อจากกับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของเฮามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบนั่นก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้ะสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือ ลงให้ไปตั้งแต่วันที่15เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะเพราะว่าลงให้2สูตรเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันเนาะจ้ะ ตามลุ้นกันต่อจ้ะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งจากแนวทางแต่ละแนวทางเนาะ สำหรับสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยของเฮามื้อนี้ให้เลขเด่น 0 0 1 วิ่งรูดจ้าไส้วิ่งไส้รูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าแอดจอยจับให้เด่นละ3คู่ จับคู่เด่น0รูด0มี สำหรับ3ตัวบนจะ3ตัวบนสายด่วน6คู่เด่นแอดจอยให้แค่คู่เดียวเนาะสุดเดียว ลุ้นกันไป0 1 3สำหรับสุด3ตัวบน2สูตรนี่ การแล้วแต่ความมักความชอบเนาะ3ตัวหน้า3ตัวหลังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ3ตัวหน้า3ตัวหลัง3ตัวบนว่ากันไป สำหรับสุด3ตัวสุดเดียวเน้นไว้ด้วยละกันจ้ะเด่น1วิรุธ1เน้น13กับ05ละกันจ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่ามักคู่เด่น0110ก็ระวังไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับคู่เด่นของเฮาจ้ะช่วงนี้รู้สึกว่ามักมันเลขแนวแบบพี่น้องเนาะจ้ะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า